คนๆ พันนี้พาไปกอดแต่พอได้อุ่น ไอ้ตอนจากอาเซียน คนๆ พันนี้พาไปกอดแล้วอุ่นเลย อีอ้วนนี้ แต่อย่าให้ถึงหน้าร้อน
ไซที่ถึงหน้าร้อนไม่ได้ก็ลาวเว้ย
กูซื้อพัดลมมาจากร้านตัว 150 กะว่าอีนอนให้เย็นบายสักที อีอ้วนก็นอนหน้าตัวเย็นฉ่ำ กูนอนหลังเหือทั้งตัว เย็ดแม่ม บังพัดลมอีตาย แต่ปล้ำสักนิดหลวงพี่เออ ได้เอาอีอ้วนนี่ ปล้ำไม่ได้อะ เวลาอีทำไรสักทีเวทนา อีดูดนมดูดไรสักทีต้องคอยล้อม ล้อม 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 ล้อมได้สักพักพอได้ระยะแล้วค่อยจุบ จุบเสร็จ พอทำได้ไปจุบประนู ปล่อยประนี้ หาก็เล่นเสียแล้ว ต้องล้อมไม่แล้ว อันวันนั้นนั่งเล่นไพ่อยู่ อันหน้านอกจาน ลูกเอานมไปดูดอยู่ใต้ถุน อีเปรตนี่จะรู้เรื่อง นมยานแก่ตาย
แหลงประจานเมียประจานไปเลย เปรตเอ้ยแม่เอ้ย คนชายเปรตเอ้ยมานั่งด่าเมียได้ไปประจานเมีย บอกเมียให้เพื่อนไปดีหรอกแม่เอ้ย มึงตายโหงไหนกันไปแล้วได้เปรตไป รำคาญอีตายโหงแล้วมานั่งแหลงนั่งประจานนั่งว่าพันนี้แม่เอ้ย มึงก็ไม่ใช่ดีเท่าใดเนี่ย อุบาทว์ชาติเปรตชาติสัตว์ชาติผี อุบาทว์ชาติไอ้หน้าสัตว์หน้าผีหน้าเปรต ไอ้ควายควานเสือก็อุบาทว์ชาติเปรตชาติสัตว์ชาติหมาหน้าเปรต กูไม่อยากอยู่กันแล้ว อุบาทว์ชาติ
ขอโทษพี่น้อง จัดเมียออกอากาศนิดนึงแล้ว ว่าเมียว่ามาปรึกษา หามาช่วยแก้ปัญหา ไม่ใช่หามานั่งด่า กูจะรู้ได้เมียพันนี้กูไม่มีเอากว่าปะ พ่อสั่งเหลือสั่งแม่สอนเหลือสอนเลยก่อนลูกเอ้ย หาเมีย หาเมียหาให้ดี พอได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำ หามาพันนี้กูไม่เอาแม่คนดีหนูน่าเสียดาย พอกันสักทีเลิกกันเลิก กูไม่มีเสียดาย กูไม่มีได้ของอีเปรต พอกันสักที พ่อสั่งเหลือสั่งแม่สอนเหลือสอนลูกให้ไปได้ก่อนลูก คนได้เมียได้แล้วใช่ไหมเนี่ย พอได้กันปรึกษา พอได้แก้ปัญหา
อันนี้ไม่เรามาถึงนั่งด่านั่งว่า กูทำงานมาเหนื่อยใจไม่เคยคิดไม่เคยแก้ไม่ได้ ทำงานแล้ว มันว่าเราทำงานเหนื่อยแต่ดีไม่ตั้งหน้าไม่ตะเกียบตั้งหน้าไม่กัน
ใครอะที่มันเกาะ
ไม่มีเสียดาย กูอยากมา
ไอ้เปรตนู้นมันเดินได้พ้นเข้าฟรีดีไปนู้น ไอ้เปรตนู้นเลย ไม่พ้นแล้ว เงินตัวเท่าช้าง ร้องเสียงเท่าหนูผีในเปรตนี่นะ
พี่น้องแลนะกะ พี่น้องแลนะเนี่ย สันดานคนชาย พอไม่ได้เท่าใจไร มันเที่ยวทุบเที่ยวตี มันเที่ยวซ้อม แล้วเราเอาแรงไหนไปสู้กัน เราคนหญิงๆ เอวบางๆ ร่างน้อยๆ
น้อยตายเลยไอ้เปรตมึงนั่น อันจริง